สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ทนายอานนท์ได้กลิ่นลาง คนไม่รอเลือกตั้ง รวมความเคลื่อนไหวแกนนำ หลังประยุทธ์ได้ไปต่ออีก สามสิบ กันยายน สืบเนื่องจากตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอ่านคำวินิจฉัย เรื่องการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์ยังไม่ครบ แปด ปี ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งห้าแปด วรรค สี่ กำหนดไว้ โดยชี้ว่า ให้เริ่มนับวาระนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ จึงให้ยกคำร้องดังกล่าว และให้พลเอกประยุทธ์กลับมาปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ผู้สื่อข่าวรายงานว่าภายหลังมีคำตัดสินให้พลเอกประยุทธ์ ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไปได้ แกนนำนักเคลื่อนไหวต่างโพสต์ภาพและข้อความแสดงความคิดเห็นต่อกรณีดังกล่าวอย่างต่อเนื่องอาทิเช่น นายอรรถพลบัวพัฒน์หรือครูใหญ่ หัวหน้าพรรคก้าวล่วง ระบุข้อความว่าซื้อหวยแม่นอย่างนี้คงรวยไปแล้ว นายพริชชีวารักษ์หรือเพนกวิน โพสต์ข้อความสั้นๆ ในช่วงรอลุ้นผลว่าไปต่อหรือพอแค่นี้ โดยเมื่อทราบผลโพสต์ข้อความอีกครั้งว่าบัดซบ พร้อมแต่งบทกลอนความว่า ด้านต่อไปอย่าได้ถอย เก้าคนคอยถูไถให้อยู่ รวมพลังกูและพวกกู เราสู้เพื่อความอยุติธรรม ขณะที่นายอานนท์นำพา ทนายความสิทธิมนุษยชนได้โพสต์ภาพเซลฟี่ ขณะทำสายตามองบน ก่อนโพสต์ข้อความอีกว่า เรามองไปที่การเลือกตั้งเพื่อเอาประยุทธ์ออก แต่ทำไมผมกลับรู้สึกได้ว่ากระแสม็อบมันจะขึ้น แปลก ลางสังหรณ์ ผมน่ะอาจจะผิดก็ได้ เพราะตอนแรกคิดว่าคนจะรอเลือกตั้ง แต่ตอนนี้ผมมีลางสังหรณ์ว่าคนจะไม่รอ ด้านนายจตุพัฒน์บุญภัทรรักษา หรือไผ่ดาวดิน แกนนำกลุ่มทะลุฟ้าโพสต์ข้อความว่า ประยุทธ์ออกไป แฮชแท็ก นายก แปด ปี ก่อนโพสต์ภาพตนเองขณะทำท่าถือโทรศัพท์มือถือพร้อมข้อความว่า ฮัลโหล ช่วยมาคุมพฤติกรรมหน่อยหลายปีละ ในส่วนของนางสาวปนัสยา สิทธิจิรวัฒนกุล หรือรุ้ง โฆษกกลุ่มราษฎรแชร์แถลงการณ์ราษฎรและเครือข่ายกรณีศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย อุ้มนายกเถื่อน พร้อมโพสต์ข้อความหลายโพสต์ ภายหลังทราบผลวินิจฉัย อาทิเช่น ดำทั้งแผ่นดิน หนึ่งสัปดาห์ เริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้ แปด ปียังไม่พอจะอยู่ถึงปี หกแปด เลยใช่ไหมคะ ประยุทธ์ รวมถึงโพสต์ที่แชร์ status จากเพจประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งมีการปิดไม่ให้สามารถแสดงความคิดเห็นได้ นางสาวปนัสยาระบุอีกว่า กล้าเปิดคอมเมนต์หน่อยสิคะ แล้วเขียนโพสต์ซะยาวขนาดนี้น่ะ ลงเร็วขนาดนี้มีร่างไว้อยู่แล้วแหละค่ะ ดูออก ล่าสุดเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบสามนาที นางสาวปนัสยาทวีตข้อความอีกว่า ก็ถือว่าศาลรัฐธรรมนูญได้สรุปให้แล้วนะคะว่า ก่อนปี หกสิบ ประยุทธ์คือกบฏจ้า ไม่ใช่นายก ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมือง ปัจจัยการเมือง สถานการณ์ สามสิบ กันยายน ท่าทีของราษฎร คำประกาศของราษฎรเป็นคำประกาศในลักษณะเตรียมพร้อมในทางการเมือง เป็นการเตรียมพร้อมเพื่อการรับมือกับสถานการณ์อ่านคำวินิจฉัยของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในวันที่ สามสิบ กันยายน สวนกับคำเตือนจากนายชัยวุฒนาคมานุสรณ์ สวนกับความเชื่อมั่นที่ออกมาจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและพลเอกสุพจน์มาลานิยม ว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยและราบรื่น วันที่ สามสิบ กันยายนจึงร้อนขึ้นมาโดยพลัน จะประเมินความเชื่อมั่นของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณต่อวันที่ สามสิบ กันยายนอย่างไร ในเมื่อไม่เพียงแต่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะยืนยันในฐานะรักษาการนายกรัฐมนตรี หากยืนยันในฐานะรองนายกรัฐมนตรี โดยมีพลเอกสุพจน์มาลานิยม เลขาธิการสมช.รับรอง แม้นายชัยวุฒนาคมานุสรณ์จะออกมาตีปราหน้าไซในลักษณะป้องปรามทางการเมืองว่าระวังอาจไม่ได้เลือกตั้ง กระนั้นดูเหมือนราษฎรจะไม่เห็นด้วย เพียงคำประกาศของราษฎรผ่านโซเชียลมีเดีย เหตุใดจึงต้องให้ความสำคัญ คำตอบที่หนึ่ง มิได้ปรากฏเพียงคำประกาศของราษฎร หากแต่มีการขานรับโดยกระบวนการของแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม เพียงเท่านี้บรรยากาศตลอดปี สองห้าหกสาม ก็หวนคืนมา ยิ่งกว่านั้น น้ำเสียงของราษฎรประกาศมาอย่างเด่นชัดว่า หากคำวินิจฉัยเป็นไปในแบบที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ไปต่อ ก็ไม่สบอารมณ์ เมื่อไม่สบอารมณ์แล้ว สถานการณ์จะเป็นเช่นใด ท่วงทีและลีลาจากคำประกาศของราษฎรก็เป็นการชี้ทิศทางการเคลื่อนไหว ปมเงื่อนอยู่ตรงที่ยังไม่มีคำตอบอย่างแน่ชัดว่าคำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะดำเนินไปอย่างไร นี่คือปัจจัยทำให้วันที่ สามสิบ กันยายนมีความร้อนแรง ความคืบหน้าล่าสุด จบแล้วครับเจ้านาย สมชัยโชว์บันทึกกรท มีชัยสุพจน์ ความเห็นวาระนายก แปด ปี คุณสมชัยศรีสุทธิยากร อดีตคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ถึงบันทึกการประชุมของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญว่ามาค้นบันทึกการประชุมกรรมการร่างรัฐธรรมนูญให้เห็นกับตาตัวเอง หอสมุดรัฐสภาอยู่ที่ชั้น เก้า อาคารกลางของรัฐสภายังไม่ค่อยมีคนมาใช้บริการนัก เนื่องจากทางเข้าซับซ้อนและประชาชนทั่วไปอาจไม่สะดวกในการเข้าพื้นที่รัฐสภาใหม่ เอกสารบันทึกการประชุมของกรท.มีก๊อปปี้เดียว เย็บปกแข็งจำนวน สิบเอ็ด เล่ม เป็นบันทึกครั้งที่หนึ่ง ถึงครั้งที่ สี่ร้อยแปดสิบห้า หนักเล่มละราว สาม กิโลกรัม ส่วนเล่มที่อยากดูเป็นปกอ่อนสีเหลืองของการประชุมครั้งที่ สี่ร้อยแปดสิบหกถึงห้าร้อยหนึ่ง ที่แยกออกมาต่างหาก บันทึกการประชุมครั้งที่ ห้าร้อย วันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เริ่มประชุมเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาที มีกรรมการเข้ามาประชุม สิบเก้า คน ในวาระที่ สาม เป็นเรื่องการพิจารณา มีมาตราที่นำเข้ามาสู่การพิจารณาคือมาตรา หนึ่งห้าแปด หนึ่งหกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสี่ หนึ่งเจ็ดห้า หนึ่งเจ็ดหก หนึ่งเจ็ดเจ็ด หนึ่งเจ็ดเก้า หนึ่งแปดศูนย์ หนึ่งแปดสอง และ หนึ่งแปดสาม ในส่วนของมาตรา หนึ่งห้าแปด ที่ว่าด้วยการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีห้ามเกิน แปด ปีนั้น อยู่ในหน้า สองถึงหก มีผู้อภิปรายและมีการมติดังนี้ หากนายกรัฐมนตรีที่ดำรงตำแหน่งอยู่ก่อนวันที่รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ประกาศใช้บังคับ เมื่อประเทศไทยยังคงมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ก็ควรนับระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งดังกล่าวรวมเข้ากับระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งตามรัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ ด้วย สุพจน์ไข่มุก รองประธานกรรมาธิการคนที่หนึ่ง หน้าที่สาม เมื่อพิจารณาบทเฉพาะกาลในมาตรา สองหกสี่ วรรคหนึ่ง บัญญัติว่าให้คณะรัฐมนตรีที่บริหารราชการแผ่นดินอยู่ในวันก่อนหน้าประกาศใช้รัฐธรรมนูญนี้ เป็นคณะรัฐมนตรีตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้จนกว่าคณะรัฐมนตรีที่ตั้งขึ้นใหม่ภายหลังการเลือกตั้งทั่วไปครั้งแรกตามรัฐธรรมนูญนี้จะเข้ารับหน้าที่และให้นำความในมาตรา สองหกสาม วรรคสาม มาใช้บังคับแก่การดำรงตำแหน่งด้วยโดยอนุโลม การบัญญัติในลักษณะดังกล่าวแสดงให้เห็นว่าแม้จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอยู่ก่อนวันที่รัฐธรรมนูญนี้บังคับใช้ก็สามารถนับรวมระยะเวลาดังกล่าวรวมกับระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ ได้ ซึ่งเมื่อนับรวมระยะเวลา ที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต้องมีระยะไม่เกิน แปด ปี นายมีชัยฤชุพันธ์ประธานกรทหน้า สามถึงสี่ ได้กำหนดหลักการใหม่เกี่ยวกับการนับระยะเวลาการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพื่อให้เกิดความชัดเจนในการนับระยะเวลากล่าวคือการนับระยะเวลา แปด ปีนั้นแม้บุคคลดังกล่าวจะไม่ได้มีการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีติดต่อกันก็ตามแต่หากรวมระยะเวลาทั้งหมดที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของบุคคลดังกล่าวแล้วเกิน แปด ปีก็ต้องห้ามมิให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแต่อย่างไรก็ตามได้กำหนดข้อยกเว้นไว้ว่าการนับระยะเวลาการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในระหว่างรักษาการภายหลังการพ้นตำแหน่งจะไม่นำมานับรวมกับระยะเวลาการดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีดังกล่าว การกำหนดระยะเวลา แปด ปี ไว้ก็เพื่อมิให้เกิดการผูกขาดอำนาจในทางการเมืองยาวนานเกินไปอาจจะเป็นต้นเหตุการเกิดวิกฤตการณ์ทางการเมืองได้ มติที่ประชุมกรทหน้าที่หกเลิกประชุม สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาที บันทึกการประชุมครั้งที่ห้าร้อยหนึ่งวันอังคารที่สิบเอ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เริ่มประชุมเวลา สิบสี่นาฬิกาห้านาที มีกรรมการเข้ามาประชุมสิบแปดคนระเบียบวาระที่สองรับรองบันทึกการประชุมคณะกรรมการมีมติรับรองบันทึกการประชุมครั้งที่สี่เก้าเจ็ด วันอังคารที่ยี่สิบแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงครั้งที่ห้าร้อย วันศุกร์ที่เจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่คณะอนุกรรมการพิจารณาตรวจบันทึกการประชุมและรายงานการประชุมตรวจทานแล้วโดยไม่มีการแก้ไข วงเล็บหน้าสอง เลิกประชุมเวลา สิบหกนาฬิกาห้านาทีจบแล้วครับเจ้านาย